เอาละครับ วันนี้ผมจะมาบอก meta combo สายชาร์จสำหรับ Free Fire patch ใหม่ มี หนึ่ง ตัวละครเข้ามาใหม่นั่นก็คือเคนตะนะครับและ เจ็ด ตัวละครที่ถูก buff ขึ้นมาให้น่าเล่นอย่างมากเลยนะครับ แต่ก็ยังมีบางตัวละครที่ถูก buff ขึ้นมายังไง ก็ยังไม่น่าจับสักเท่าไหร่ เราไปดู สาม combo ที่ผมจะมาบอกในวันนี้ดีกว่านะครับ เป็น สาม combo meta สำหรับ patch นี้ที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ คุณกำลังมองหาร้านเติมเพชรเกม Free Fire ที่มีคุณภาพกันอยู่ใช่ไหมครับ นี่เลยครับ พี บี Easy Shop บริการดีตอบไวเติมเร็ว ไม่โกง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นดีๆตลอดทั้งปี ที่นี่ที่เดียว พี บี Easy Shop ใครอยากเติมเข้าไปในเพจได้เลยนะครับ หรือใครไม่เจอก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลย หรือลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ไปเติมกันเร็ว อยากได้ ไอ ดี เกม Free Fire ราคาถูกๆ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ก็จับจองเป็นเจ้าของ ไอ ดี เกม Free Fire ได้แล้ว และยังรับซื้อ ไอ ดี Free Fire รับฝากขายที่เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปสาขาสอง เพจจริงมีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คน ไม่โกง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลิงก์เพจอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ มาดู combo แรกกันก่อนเลยนะครับ สกิลใช้งานเป็นของเคนตานะครับ สร้างเกราะป้องกันด้านหน้ากว้าง ห้า เมตร จะลดความเสียหายของอาวุธลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากด้านหน้านะครับ อยู่ได้นาน ห้า วินาทีสำหรับเลเวล หก และมี cooldown หนึ่งร้อยหกสิบ วินาที ค่อนข้างนานเลยนะครับ ต่อมาสกิล passive แรกนะครับ เป็นตัวละครนิกิตานะครับ เขาจะเพิ่มความเร็วในการบรรจุกระสุนเพิ่มขึ้นเลเวล หก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นประเภทปืนของทุกปืนนะครับ ตอนแรกจะได้แค่พวกปืน เอส เอ็ม จี แต่ตอนนี้เป็นของทุกปืน สามารถเพิ่มความเร็ว reload ได้ ถือว่าน่าใช้มากๆเลยนะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยนะ ผมว่าเยอะมากๆนะครับ และที่สำคัญคือเพิ่มความแรงสำหรับกระสุน เอส เอ็ม จี หก นัดสุดท้าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ สำหรับคนที่ยิงไว้แล้วเหลือ หก นัดเนี่ย แล้วก็ไปเล่นแค่ หก นัด ก็ถือว่าน่าลองเหมือนกันนะครับ สำหรับสายไฮไลท์ หก นัดก็พออะไรประมาณนี้สกิล passive ที่สองนะครับ เป็นคาโรลีน เขาจะไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ แต่จะปรับเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น ความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วขึ้นเมื่อถือลูกซอง ปกติแล้วจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เขาปรับมาเป็น หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง level max เนี่ยอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ วิ่งไวมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบถือลูกซอง ผมแนะนำว่าสกิลนี้จำเป็นครับ และแน่นอนนะครับ สกิล passive ที่สองเลือกมาแบบนั้น สกิล passive ที่สามก็ต้องเป็นเคนลี่นะครับ วิ่งไวมากขึ้นนะครับ สายชาร์จเราต้องวิ่งไวอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเป็น combo ชุดแรกนะครับสำหรับสกิล สี่ สกิลนี้นะครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าเคนตะอาจจะเป็นสายชาร์จก็จริง แต่ว่าส่วนมากจะเป็นสายชาร์จสำหรับเพื่อนร่วมทีมซะมากกว่า ส่วนมากจะเน้นวางโล่ให้เพื่อน และให้เพื่อนยิงเป็นหลักนะครับ เพราะเวลาที่เรายิงไปโล่มันจะหายนะครับแต่ถามว่าเล่นคนเดียวได้ไหม มันก็ได้นะครับ เวลาที่ฝั่งตรงข้ามอาจจะเล่นลูกซอง เราอาจจะเปิดโล่ให้เขายิงมา ทำจังหวะก่อนกระสุนลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ ความแรงลดลง เราค่อยสวนตอนที่แม็กเขาหมดหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นสาย for team สายโซโล่อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ และตัวของสกิลเคนตะเองก็มี cooldown ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ วินาที ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดว่าหยิบมาใช้คนเดียวยังไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมหยิบมาใช้อีกสักคนหนึ่งก็อาจจะเป็นสกิลที่น่าเล่นและมีประโยชน์สำหรับเพื่อนร่วมทีมอาจจะทำให้ทีมนั้นพลิกมาชนะได้เลยนะครับ combo ต่อมานะครับผมก็อาจจะเปลี่ยนแค่สกิลใช้งานเป็น เอ หนึ่งสองสี่ แทนนะครับ ส่วน passive ก็เลือกตามที่ชอบได้เลยนะครับ จะใส่เหมือนเดิมหรือจะเปลี่ยนก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน แล้วแต่การเล่นสไตล์ใครสไตล์มันละกันนะครับสำหรับ เอ หนึ่งสองสี่ หลายๆคนก็อาจจะมองว่าปาให้เพื่อนแล้วค่อยชาร์จอะไรประมาณนี้ เพื่อหยุดยั้ง skill ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันมีวิธีการเล่นค่อนข้างหลายวิธีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปาให้เพื่อนไล่เพื่อนขึ้นไปชาร์จนะครับ หรือเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าวิธีการเล่นที่ผมจะเล่นเนี่ยมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการ combo กับระเบิดของเรานั่นเองนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมจะปาระเบิดใส่เขานะครับ เขาอาจจะมี skill ป้องกันตัวเป็นโคโน่หรือสเตฟฟี่ก็ได้นะครับ นี่ครับผมปาใบไปก่อนนะครับ เรียกว่าใบเลยละกันนะครับ แล้วค่อยปาระเบิดตามไป เขาจะโดนแน่ๆนะครับ นี่ครับตายแน่นอน นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง combo หนึ่งที่สามารถใช้ได้นะครับสำหรับ skill เอ หนึ่งสองสี่ หรือแม้แต่กระทั่งการชาร์จคนเดียวก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ skill นี้เพื่อนร่วมทีมก็ดีโซโล่ก็ดี แถม cooldown ยังค่อนข้างไวนะครับผมปาไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็วิ่งใส่เลย ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะมีโคโน่หรือมีลิงนะครับ โดนใบอยู่แน่นอน และเรียบร้อยนะครับ โดนเพื่อนยิงไปนะครับ เราก็สามารถ combo แบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ในโหมด สี่ วี สี่ แทบจะใช้ได้ทุกตาเลยนะครับ cooldown แบบไวมากๆนะครับ หรือแม้แต่การชาร์จบ้านนะครับเนี่ยปาเข้าไปติดใบหมดนะครับ เราก็ยิงเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาที่เราใช้ skill แล้วเขาอยู่เยอะๆเนี่ย มันจะค่อนข้างคุ้มค่านะครับ เพราะว่าเขาจะโดนใบ้กันหมด แล้วไม่สามารถใช้ skill อื่นได้เลยนะครับ นี่ครับ skill ตัวละครนี้จำเป็นมากสำหรับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ผมบอกเลยว่าทุกทีมต้องมีสำหรับ skill เอ หนึ่งสองสี่ นะครับ combo ที่สามนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น skill สเตฟฟี่ส่วน passive ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แต่ก่อนนั้นสเตฟฟี่ลด damage ของระเบิดก็จริง แต่ก็เกือบตายเหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะลดทำไม ปัจจุบันเขาก็เลย buff ขึ้นมาให้ระเบิดไม่มีผลต่อสเตฟฟี่เมื่อเราเปิด skill และอยู่ในวงนะครับ และที่สำคัญคือในวงระยะพื้นที่ สี่ เมตร ถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมอยู่ในวง ก็จะได้รับการฟื้นฟูเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก หนึ่ง วินาทีนะครับ และความเสียหายจากกระสุนปืนที่ได้รับจากศัตรูลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ skill level max นะครับ เป็นระยะเวลา สิบห้า วินาที โห อันนี้คือดีมากๆเลยนะครับ ทุกทีมต้องมีจริงๆสำหรับ skill นี้ และเขาบอกว่าเอฟเฟกต์ไม่ซ้อนกันด้วยนะครับ นั่นแปลว่าเราสามารถใช้โล่ของเคนตะ แล้วก็ยืนในวง โห เรียกว่ายิงไม่เข้ากันเลยทีเดียว เป็น skill ที่ต้องมีสำหรับทุกทีมจริงๆนะครับสเตฟฟี่ และอย่างที่รู้กันนะครับว่าสเตฟฟี่ไม่จำเป็นต้องการระเบิดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในวง และฟื้นฟูเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก หนึ่ง วินาที นั่นแปลว่าเกราะเขาแทบจะไม่แตกเลยนะครับ และ damage ที่ได้รับก็ลดลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือสายชาร์จดีๆนี่เอง เราก็วิ่งเข้าไปชาร์จแบบชิวๆเลยนะครับ อยู่ในวงยิงแบบชิวๆนะครับ เกราะไม่แตกนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีเกราะไม่รู้เอามาทำไมนะครับ นี่ครับ เราก็เล่นชิวๆได้นะ เพราะว่า damage ที่เราได้รับก็ลดลงนะครับ เป็นตัวที่ผมคิดว่าต้องมีนะครับสำหรับ สาม ตัวละคร สาม combo นี้ เอาง่ายๆก็คือมีเคนตะ สเตฟฟี่ เอ หนึ่งสองสี่ ก็เรียกว่าเป็นทีมป่วนเลยก็ว่าได้นะครับ เล่นยากมากๆสำหรับทีมที่มี สาม skill สาม ตัวละครนี้ครบนะครับ ต่อมานะผมจะพูดถึงอีก สาม ตัวละครที่ถูก buff ขึ้นมา แต่ผมยังไม่ได้พูดถึงละกันนะครับ ตัวแรกเป็นตัวออโทนะครับ หลังจากที่กำจัดศัตรูได้แล้วตำแหน่งศัตรูจะเผยให้เห็นนะครับ ตอนแรกเขาจะเป็น ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ เมตรนะครับ เขาปรับขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ ก็คือ Level Max เห็นมากขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบห้า เมตรเลยนะครับ เรียกว่าแทบจะทั้ง map ใน สี่ วี สี่ เลยก็ว่าได้ และระยะการมองเห็นเปลี่ยนจาก สี่ วิเป็น หก วินาทีนะครับ สำหรับผมตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่น่าใช้อยู่แล้ว ยิ่งถูก buff ขึ้นมาแบบนี้ก็ยิ่งน่าใช้กว่าเดิมนะครับ ตัวละครต่อมาที่ถูก buff ขึ้นมา แต่ผมก็ยังมองว่ามันก็ยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือตัวละครลาฟาเอลนั่นเอง เมื่อเราใช้ sniper หรือว่า Marksman Rifle นะครับเราจะสังหารแบบเงียบๆ โดยที่แบบยิงไม่มีเสียงนั่นเอง ไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็เลือดศัตรูจะไหลเร็วขึ้น จากเดิม Level Max สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาปรับเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือดไหลเร็วขึ้น ก็คือจะตายให้ได้นั่นเองนะครับ แต่สำหรับผมแล้วความสามารถของมัน มันก็ยังไม่ได้น่าเล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบละกันนะครับ ตัวละครต่อมาที่ถูก buff นะครับ ก็คือตัวละครทิวานั่นเอง เมื่อเราชุบเพื่อนนะครับ จะชุบเร็วขึ้น จากเดิม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเลือดที่ฟื้นฟูสำหรับคนที่ถูกชุบขึ้นมา ก็จะเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบ เป็น ห้าสิบ เอช พี ภายใน ห้า วินาทีนะครับ แต่สำหรับผมแล้วมันก็ยังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ เพราะ skill ช่องหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจำเป็นนะ ถ้าเกิดว่าผมมาเลือกใส่ช่องนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ อาจจะ buff มาได้ไม่ดีพอให้มันน่าเล่นหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีคนหยิบมาใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตัวละครทิวา